สวัสดีครับทุกคนนะครับไปเที่ยวตาดฟานช่วงหน้าร้อนนะครับ อุณหภูมิที่เมืองปากซองในช่วงเช้าๆก็อากาศดีนะครับประมาณ 24-25 องศานะครับอากาศเย็นสบายดีนะครับก็เดินทางมาถึงตาดฟานนะครับจุดประสงค์ในครั้งนี้นะครับที่มาของโค้ชเองก็มาเป็นครั้งที่2นะครับในการมาเที่ยวที่นี่นะครับก็ยังคงประทับใจเหมือนเดิมถึงแม้ว่าน้ำจะน้อยหน่อยในช่วงของหน้าแล้งหน้าร้อนแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ยังคงความสวยงามแล้วก็ความยิ่งใหญ่นะครับจากภาพดูเหมือนอาจจะเล็กนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือใหญ่มากนะครับก็ทำให้ได้บรรยากาศที่สดชื่นนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับเที่ยวได้ทั้งปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้ำตกตาดฟานนะครับก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกเช่นเคยนะครับที่สำคัญที่สุดการมาครั้งนี้นะครับก็เล่น zipline นะครับมีเพื่อน ร่วมเล่นนะครับอยู่ประมาณ3คนนะครับในรอบนี้นะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับสนุกสนานมากนะครับดูหวาดเสียวมากเลยใช่ไหมครับก็ค่าใช้จ่ายในการเล่นก็ไม่แพงนะครับถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พี่ๆ staff ดูแลเป็นอย่างดีในทุกเส้นทางของการเล่นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่ประทับใจที่สุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของการที่ได้มาเยือนลาวใต้ในครั้งนี้นะครับได้พบมิตรภาพได้พบเพื่อนใหม่ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับรวมไปถึงสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับมีโอกาสจะกลับมาอีกแน่นอนนะครับมาเที่ยวรอบที่3รอบที่4ก็คงไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราชอบนะครับเอาไว้ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาสัมผัสดูนะครับจะได้รู้ว่ามันสุดยอดมากเลยครับ